สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ ค่ำคืนนี้นะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคย ดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะก็ยังอยู่กันในเรื่องของวัคซีนบ้างโควิดบ้างแต่วันนี้นะคะมีเรื่องน่าชื่นอกชื่นใจค่ะสมเด็จพระสังฆราชนะคะประทานพระอนุเคราะห์แก่การฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด
ค่ะ
-19 นะคะที่ขาดแคลน โดยให้ทางวัดช่วยดำเนินการแล้วก็วัดที่เผาศพเนาะ
ค่ะ
ที่มีปัญหาเรื่อง เมรุเผาศพมีปัญหาโน่นนี่นี่นั่นถ้ามีค่าใช้จ่ายไปเบิกได้เลยค่ะ
อืม
จาก สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดแต่ละจังหวัดเลยนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะคะที่ทรงเห็นความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็เห็นความเดือดร้อนของวัดที่ช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เหลือประชาชนนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายวัดเนาะที่ตอนนี้คือเหมือนกับให้บริการโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ใช่
ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้อาจจะเหมือนกับว่าภารกิจของแต่ละวัดเนี่ยน่าจะแน่น พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะโอ้วันนี้ยอดเสียชีวิตผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 นี่พีคใช่ไหมน้องแปะ
98 รายนะคะในจำนวนนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครมากถึง77รายด้วยกัน
โอ้ยตกอกตกใจตกอกตกใจ
โอ้แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยนะคะก็ไม่น้อยเลยนะคะ 9,000 กว่ารายเนี่ยเป็นตัวเลขที่ยังแบบ เหมือนยังไต่ๆแตะๆอยู่เนี่ยเกือบหมื่นแตะหมื่นแตะหมื่นเนี่ยมา4วันแล้วหลังจากที่เราเริ่มล็อกดาวน์กันมาตั้งแต่วันจันทร์นะคะแต่บางคนก็บอกว่าก็อาจจะต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่าไอ้เจ้าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันน่าจะเป็นของแบบที่ติดเชื้อมาสะสมก็ต้องดูหลังจากนี้ไป14วันก็ว่ากันไปนะคะแต่ทีเนี้ยเรื่องของวัคซีนเนี่ยยังเป็นประเด็นร้อน
ค่ะ สะสมก่อนหน้า ถูก
มากๆเพราะว่า1เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกอีกว่าวัคซีนเนี่ยนะคะแอสตราเซเนกาซึ่งจะต้องส่งมอบให้เราเนี่ย61ล้านโดสใช่ไหมคะ
ปีนี้
ใช่คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเจ้าแอสตราเซเนกา61ล้านโดสที่จะส่งมอบให้ไทยภายในเดือนธันวาคมปีนี้ขยายเวลาไปแล้วจ้ะ ไปเป็นเดือนพฤษภาคมปีหน้าถ้าแบบนี้เนี่ยไม่รู้อันนี้คิดเอาเองนะคะว่าเป้าหมายวัคซีน100ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้เนี่ยมันก็จะถูกเลื่อนออกไปตามแอสตราด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องเพราะปีหน้านี่มีเป้าหมายเพิ่ม125ล้านโดสใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ขอถามเลยว่าคุณไปทำสัญญากันยังไง อันนี้มีอารมณ์นะต้องบอกว่ามีอารมณ์เพราะว่าจริงๆแล้วคุณประกาศตลอดระยะเวลาว่าเขามาตั้งมาใช้ฐานของประเทศไทยเป็นการผลิตต้องส่งมอบให้เรา1
ค่ะ
ใน 3ของการผลิตได้ และเมื่อวานนี้เองเรามีการคุยกันถึงคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะบอกว่าจะระงับไม่ให้เขาส่งออกเพื่อจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิ
จัดการเทให้กับประเทศไทยแน่มาบอกวันนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะคุณสาธิตคุณไปจัดการนะประชาชนโกรธ
เนาะจริงๆอยากให้เนี่ยมันภาพนี้มันน่าจะสะท้อนได้ดีมากนั่นก็คือคนที่ ต่างจังหวัด ที่ปากช่อง เขาไปที่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเขาเองก็คงจะรอวัคซีนหลักใช่ไหมวัคซีนหลักของเราเนี่ยก็จะมี2ตัวคือแอสตราเซเนกากับซิโนแวคใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
วัคซีนทางเลือกซึ่งเป็นของรัฐเนี่ยก็จะเป็นของ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็คือซิโนฟาร์มซึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
ซิโนฟาร์มวันนี้เกือบลืมเล่าคุณหมอนิธิเนี่ย
อ่า
ประกาศทาง Facebook บอกว่าต้องขอโทษ
<laughs> อืม
ก็คือขอเลื่อนหน่อย
อ่า
ทำแอปให้โหลดกันไม่ทัน
อ๋อ
คือหลายสื่อเนี่ยเขาแบบว่าส่งข้อมูลมาแล้วไงว่าแอปที่ว่าเนี่ยจะเป็น CRA นะคะ Sinop ใช่ไหม
อืม อืม
SINOP เนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS เช้านี้ทุกคนเตรียมเลยนะ
เตรียมโหลดใช่ไหมเพราะอยากจอง
โทรศัพท์มือถือกดไปใหญ่เลยเพราะว่าราคาที่เผยแพร่ออกมาตามสื่อเนี่ยอยู่ที่777บาทต่อโดส
อืม
คนหนึ่งก็ฉีดก็ประมาณ 1,500 กว่าบาทซึ่งถ้าเทียบกับไปฉีดโมเดอร์นาไฟเซอร์ 3,000 กว่าบาทเนี่ยเอาบางคนโอเคกับราคา 1,500 กว่าบาทนี้เนี่ยนะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วมันก็คือเป็นวัคซีนที่ต้องฉีดได้เลยไงไม่ต้องไปรอแล้วไง
ใช่ นั่นน่ะสิ
แล้วยังไงคะน้องแปะเลื่อน
ก็เลื่อนคุณหมอบอกว่าทำแอปไม่ทันต้องขอโทษด้วยก็ขอเป็นวันที่18เดี๋ยววันที่ 18เปิดแอปให้ดาวน์โหลดแล้วก็จองกันได้เลยนะคะแต่ว่า
อืม อืม อันนี้อืม
ก็ต้องแย่งอีกอ่ะ
ใช่สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็องค์กรใช่ไหมคะองค์กรเอกชนที่จองกันมา
40,000 คน ค่ะ ใช่
โดยก็ไม่เป็นไรค่ะเราพึ่งพารัฐไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาตัวเองเนาะ
ค่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมที่ได้เล่าไปเมื่อกี้บอกว่าที่ปากช่องเนี่ยเขาไปรอคิวตั้งแต่ 2 ทุ่ม
ค่ะ
ของเมื่อวานนี้นะเพื่อที่จะรอจองวัคซีนวันนี้
อืม
8 โมงเช้าไม่ถึง30นาทีผิดหวังกลับบ้านกันเยอะมากเพราะว่าเต็มแล้ว
ไปจองวัคซีนเลยค่ะ
วัคซีน
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาจะบอกว่าไฟเซอร์เชียว
อืม
โมเดอร์นานะคะ
<laughs> อืม
ก็ที่โรงพยาบาลปากช่องเนี่ยเขาได้รับการจัดสรรประมาณสัก อะไรอ่ะ400 โดสมั้งคะหรือว่าคนมาจองแป๊บเดียวก็หมดแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องนี้มันก็โยงกับที่โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะท่านนายแพทย์เฉลิมหาญพาณิชย์นะคะนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็พูดกันถึงโมเดอร์นาเนาะที่เราจองกันไป9ล้านโดสแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะได้เพียงแค่5ล้านโดสเนี่ยมีการแบ่งกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แบ่งการนำเข้าในประเทศไทย2ล็อตคือไตรมาสที่4ปีนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ไตรมาสที่1ของปีหน้า
ค่ะ
วัคซีนโมเดอร์นาจำนวน5ล้านโดสเนี่ยสภากาชาดไทยโรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลศิริราชตัดไป 1.1 ล้านโดสเลยนะคะ
อืม
ที่เหลืออีก 3.9 ล้านโดสเนี่ยก็เอกชนมาจัดสรรกันเพราะเขาก็จะจัดสรรปันส่วนกันให้ได้รับ เท่าๆกันก่อนอันดับแรกเท่าๆกันก็คือคนละแห่งละ
อืม
10,000 โดสเอาไปเลยแห่งละ
ค่ะ
10,000 โดสนะส่วนคนที่เหลือ
อืม
ก็ต้องมานั่งซอย กันว่าคุณจะได้เท่าไหร่แต่ทุกคนที่โรงพยาบาลที่จองมาทั้งหมด 10,000 โดสได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนที่จองไปเยอะๆนะ
อืม
อย่างที่มียอดโรงพยาบาล1ล้านกว่าโดสเนี่ยรอก่อนนะคะรอก่อนเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยค่ะที่มีคนจองน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
10,000 โดสได้ไปแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นวิธีการคือคุณหมอบอกว่าต้องจัดสรรแบบเท่าเทียมก่อนเพราะว่าความต้องการมันเยอะเหลือเกินไม่ใช่ว่าคนที่จองมากได้มากอะไรไม่ได้นะคะมันจำเป็นต้องกระจายกันไปให้ได้รับกันทั่วถึงนะคะ
อืม ค่ะ <chuckles> อ๋อ เขาอาจจะมีสูตรการจัดสรรเขาเนี่ยนะคะเพราะแบบนี้หรือเปล่าคุณหมอบุญก็เลยบอกว่าจะต้องรีบไปลงนามในสัญญาสั่งซื้อ
ใช่
ทางไฟเซอร์มาอีกเนี่ย20 ล้านโดสใช่ไหมคะแล้วก็ล็อตแรกจะมากรกฎาคมนี้เลย5
อื ม
ล้านโดสนะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะ
อ่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณหมอบุญก็จะแหมมีเคสกับ
ทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ
องค์การเภสัชกรรมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องภายในเขาแต่ทีนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยเนี่ยก็คือวัคซีนทางเลือก
อืมอืม ค่ะ ใช่
จะมาเมื่อไหร่เห็นไหมพอทุกคนได้ข่าวปุ๊บเนี่ยคือเรียกได้ว่าบางเว็บเนี่ยล่มนะ
อืม
เปิดให้จ่ายตังค์ปุ๊บโอ้โหแบบมากันแบบรัวๆนะคะนั่นก็คือความหวังก็แล้วกันเนาะทีนี้เนี่ยเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาค่ะนะคะก็ประกันสังคมเนี่ยออกมาให้ความชัดเจนแล้วว่าคนที่อยู่ในมาตรา
ใช่ค่ะ อืม อื ม
40 ทำยังไง
อืม
มาตรา 33 ทำยังไงมาตรา 39 ทำยังไงนะคะเดี๋ยวคุณลิลลี่รัชนีวันดวงแก้วสัมภาษณ์ท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมให้ความชัดเจนไปเลยว่าเตรียมตัวรับเงินนะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันแล้วก็เราทั้งสองคนถือโอกาสลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนที่อยู่ในมาตรา33เนี่ยถ้าจะได้ 7,500 บาทเนี่ยนายจ้างเนี่ยจะต้องไม่จ่ายเงินเดือนใช่ไหมคะ
เงินที่จ่ายเรียกว่าเงินทดแทนการขาดรายได้มีเงื่อนไขณวันนี้เรามีเหตุสุดวิสัยคือทางราชการทางรัฐค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
สั่งให้ปิดสั่งให้หยุดเพื่อที่จะควบคุมโรคโควิดเพื่อที่จะล็อกดาวน์ไม่ให้โรคแพร่กระจายไม่ให้คนออกมาทำงานนะเพราะฉะนั้นเขาได้รับผลกระทบตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
นายจ้างบางส่วน ยังจ่ายเงินเดือนให้อยู่เท่าเต็มเดือนนายจ้างบางส่วนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วฉันไม่ไหวแล้วตรงนี้แหละเขาก็แจ้งประกันสังคมมา
แปลว่านายจ้างเนี่ยต้องแทงเรื่องไปที่ประกันสังคมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นระบบที่เป็นปกติอยู่แล้วนายจ้างเนี่ยมีอะไรจะคอนแทคกับประกันสังคมกฎหมายประกันสังคมให้นายจ้างเป็นผู้ดำเนินการเราต้องฟังข้อมูลสองฝ่าย20คนนี้เนี่ยไม่ได้รับค่าจ้างนะเพราะรัฐมีคำสั่งให้หยุดแล้วก็นายจ้างก็ไม่ได้จ่ายค่าจ้างให้เราก็จะจ่ายให้เขา
อืม ค่ะ อ่าแล้วกรณี 2,500 บาทเนี่ยไหมคะ
100 บาทเป็นการจ่ายอัตโนมัติให้กับลูกจ้างทุกคนที่อยู่ในประเภทกิจการที่ว่านี้ครับ10ประเภทกิจการ
คนที่อยู่ใน10จังหวัดนี้แล้วอยู่ในม33ทุกคนจะได้เงิน 2,500 บาทโดยอัตโนมัติถูกต้องไหมคะ
จริงๆแล้วประเภทกิจการมันค่อนข้างที่จะ cover หมดแล้วล่ะที่ให้มาเนี่ยนะครับถามว่าทุกคนไหมไม่ทุกคน
อืม ค่ะ อืม
กิจการที่ได้เนี่ยจะเห็นว่าพวกขนส่งทางบกทางน้ำทางอากาศได้หมดร้านขายส่งขายปลีกคนจะขายส่งขายปลีกขายอะไรก็ตามแต่ได้หมด
อืม ค่ะ
ซ่อมรถซ่อมอะไรได้หมดนะครับมีกิจ
แล้วประกันสังคมจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขาเข้าข่ายใน10กิจการนี้
ประกันสังคมรู้ได้ก็คือประกันสังคมถือข้อมูลของนายจ้างที่แจ้งไว้ตอนขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมว่าฉันประกอบกิจการประเภทอะไรว่าฉันขายส่งวัสดุก่อสร้างนะฉันขายส่งวัสดุทางการแพทย์ฉันขายปีกยาร้านขายยาฉันขาย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ฉันทำขายระบบคอมพิวเตอร์นะฉันบริการติด เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เนี่ยนายจ้างเขาจะแจ้งมาอย่างนี้มีประเภทกิจการนี้อยู่แล้วพวกนี้อยู่แล้วครับทุกที่
แล้วเงินจะเข้ามาอัตโนมัติเลยใช่ไหมคะ2,500
นะครับเบื้องต้นจะให้ผูกกับพร้อมเพย์โดยใช้เลขที่บัตรประชาชน
อืม
เนื่องจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมใช้เลขบัตรประชาชน13หลักเนี่ยเลข 13ตัวตามบัตรประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นฐานสำคัญในการที่จะดำเนินการทุกอย่างเวลาเราไปตรวจสอบคนคนนี้เราก็จะถามเลขที่บัตรอะไรคีย์เข้าไปมันจะขึ้นเข้ามา
อืม ค่ะ
วันนี้คุณไม่ได้รับค่าจ้างเอาคุณเอาไป 7,500 คุณทำงานอยู่ในที่นี้ประเภทกิจการคุณอยู่ในจังหวัดนี้จริงเอาไป
อืม อ่า
2,500
คือพนักงานในม33ยังทำงานอยู่พนักงานคนนั้นเนี่ยจะได้เงิน2,500ไหมคะ
แน่นอนได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะแล้วกรณี
ได้สิครับ ได้เพราะว่า 2,500 นี้ให้กับทุกคน
ค่ะ ค่ะแล้วกรณีถ้าได้เนี่ย พนักงานหรือว่าลูกจ้างเนี่ยต้องไปแจ้งที่ประกันสังคมหรือไปทำเรื่องอะไรไหมคะ
ประกันสังคมจะแจ้งข้อมูลไปให้นายจ้างเอา 2,500 นะว่านายจ้างมีอยู่100
ค่ะ
คนยังอยู่100 คนจริงหรือไม่นะครับนายจ้างแจ้งกลับมานะครับเราก็บอกให้ลูกจ้างตามเลขบัตรเนี่ยเรามีเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วให้เขาไปผูกพร้อมเพย์นะโดยใช้เลขที่บัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
พร้อมเพย์ขึ้นถึงเวลาโอนเงินไปปั้งมันก็โอนไปตามเลขที่บัตรประชาชน
ค่ะ ถาม
พร้อม
5,000บาทนี้ให้อัตโนมัติไหมคะ 39ค่ะ
นะครับ ม.39 ก็มีข้อมูลอยู่ในระบบแล้วเช่นเดียวกันม .39 เนี่ยวันนี้
ค่ะ
80-90% ผู้ประกันตนม.39 เนี่ยเรามีเบอร์โทรศัพท์แล้วเราก็มี
อืม
ติดต่อกันด้วยบางทีเขาส่งเงินช้าหรือยังไม่ส่งเงินเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
SMS ไปที่เขาด้วยเพราะฉะนั้น 39 ก็รอฟังติดตามข่าวนะครับแต่พอเป็นเงิน
อืม
5,000 เนี่ยเหมือนกันครับจะมาพร้อมในระบบพร้อมเพย์เพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียม
คือให้ทุกคนใช่ไหมคะที่ถือม 39
ค รับเตรียมผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขที่บัตรประชาชนครับ
อืม รวมถึงม40ด้วยใช่ไหมคะคือให้ทุกคน
ม .40 ด้วยครับเตรียมผูกไว้กับเลขที่บัตรประชาชนครับพร้อมเพย์
อ๋อค่ะตอนนี้ถ้าเกิด แม่ค้าหาบเร่แผงลอยวันนี้อยากจะได้เงิน5,000ต้องกลับไปสมัคร ตามม40ถูกไหมคะถึงจะได้เงิน
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อสมมติว่าพนักงานที่บริษัทเนี่ยเขาเป็นฟรีแลนซ์อยู่เขาเอากลับมาอยู่ม33ในเดือนนี้
ได้เพราะนั้นเขาไปได้รับ 2,500 นะครับนายจ้างก็จะได้รับ 3,000 คูณตามหัวลูกจ้างด้วย
เขาจะไม่ได้รับเงิน7,500ใช่ไหมคะถ้าเขากลับมาอยู่ม 33
ถูกต้องครับถูกต้องเพราะว่าเงิน 7,500 อยู่ในเงื่อนไขว่า
อืม
ไม่ได้ทำงานก่อนหน้านี้เคยทำงานเคยส่งเงินสมทบไปแล้วไม่น้อยกว่า6
ค่ะ
เดือน
อ๋อขอบพระคุณท่านโฆษกมากนะคะ
ครับผมครับ